เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
ก็ขออนุญาตอธิบายนะครับรถตัวที่เจ็ดสิบแรงนะครับวิธีเปิดฝากระโปรงหน้าเนาะเราดึงตัวนี้นะครับ ล็อกของมัน นี่นะครับ ก็เวลา service ก็จะมีตัวนี้เป็นน้ำมันพวงมาลัย power นะครับ อันนี้เป็นระบบตัวตัดไฟ เดี๋ยวสมมติเราจอดรถทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับถ้าเรากลัวว่าไฟมันจะหมดหม้ออย่างเงี้ยจอดไว้เป็นอาทิตย์หรืออะไรเงี้ยก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ทิ้งได้เลย ไฟจะไม่มีเลี้ยงเข้าไปในระบบตัวรถนะครับ ถ้าใช้งานก็ on ปกติ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น coolant พวกน้ำยาหม้อน้ำนะครับเติมของมัน ทุกวัน แล้วก็ น้ำมันเครื่องเช็คตรงนี้นะครับ มันจะมองยากนิดนึง เห็นไหมครับ เกวัดน้ำมันเครื่องอยู่ด้านนี้ ด้านใน
มันกี่ชั่วโมงเปลี่ยน
อ่ะร้อยห้าสิบชั่วโมงครับน้ำมันเราจะดูตามเอนี้เนาะ พอครบทุกๆระยะคือหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะก็คือเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับแต่ว่าส่วนมากก็คือครั้งแรกก็คือเราจะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องกับไส้กรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
แค่สองอย่างนะครับระยะต่อไปก็คือมันจะเต็ม
กี่ลิตรครับ
ถ้าชุดใหญ่ อยู่ที่เก้าลิตรครับเปลี่ยนถ่ายแล้วอ่ะใช้อยู่ที่ประมาณเก้าลิตร เบอร์สี่สิบครับทั่วไป เดี๋ยวพี่ส่งบอกในไลน์ว่ารายละเอียดว่าใช้เปลี่ยนถ่ายยังไงเพราะว่ามันจะมี น้ำมันเครื่องน้ำมันคันหน้าน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกนี้ครับมันจะแยกเบอร์กันครับยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกที เป็นกองไฮดรอลิกอยู่ฝั่งนี้นะครับ กองไฮตัวนี้เป็นกองลวดเราสามารถถอดมาล้างตัวนี้ค่อยชุดใหญ่คือประมาณสี่ร้อยห้าสิบชั่วโมงปั๊มก็แยกอิสระหน้าหลังเนาะตัวนี้พวงมาลัยไฮดรอลิก แล้วก็มีจุดอัจจระบีพวกนี้ครับ เหมือนกัน เช็ค อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับ ลองเปิดเดี๋ยวนี้เปิดได้นะ ล็อกอ่าเปิดได้ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย โอเคครับรถเรามันจะมีจริงๆอะเนาะนี่ผมอันนี้พี่บอกไว้ก่อนตัวเนี้ยเราจะดูกันเป็นรถเล็ก
ได้ครับ
ข้างใน
ใช่
อยากได้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ดู ดูแล้วมันเล็กไปอีกใช่ไหมพอเห็นแล้ว
ได้ครับ
<chuckles>
ไม่รู้ว่าจะมาทำอันนี้รับประกันนะ <laughs> บอกก่อนกระจกแตกเลยแล้วพวกนี้เคลมไม่ได้นะไม่เหมือนรถยนต์นะครับ ต้องแจ้งก่อน โอเคประมาณเท่านี้ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่
<laughs> ไม่มีเนาะถ่ายที่เพจมาเลย
ได้ครับได้
หมายเขาก็จะเช็คแหละเฮ้ยเลขรถ number ซีรีส์นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเลขเครื่องเลขรถก็อยู่ในเพจข้างๆนี้ แล้วก็ชั่วโมงแค่นั้นเองแล้วก็อาการถ้าเกิดมันผิดปกติหรือการใช้งานอะไรพวกนี้ครับ
ได้ครับ
เท่านั้นเอง แล้วก็ลองใหม่เราก็ไม่รู้เป็นยังไง ใช้ ดูว่าเขาจะฉุกเฉินในการใช้ โยกเลยครับนี่เข้ามีเดียม
ลองลองใช้
ใช่ตามล็อกเขาเลย
ได้ครับ
ลองดู step หนึ่งก็ได้
เอาตัวกลางได้
เพราะเมื่อกี้เราเข้าเป็น high อ่าเป็น high มันเร็ว
เมื่อกี้ผมไปใช้ตัวนี้มันก็เลยเวลาออกตัวแล้วมันก็ดัง
ใช่ครับมันเร็วไป
มันไม่มีกำลัง
ครับลองค่อยๆตามรอบบางทีเรากินคำใหญ่กัน <laughs> มันเหมือนมันกำลังดัน